孫悟空か。
ซุน goku เหรอฮะ
ああ、
ฮะใช่แล้ว
そうだ。
どうだ。
เป็นไง นี่คือเวทีของเซลเกม
ここが世界の運命を決めるセルゲームのリングだ。
ที่จะที่จะกำหนดชะตากรรมของโลกนะ อ๋อ
運命を決めるにしちゃ
ถ้าจะใช้กำหนดชะตากรรม มันก็เป็นเวทีที่กระจอกเกินไป
せこいリングだ。そいつが
นั่นน่ะเหรอร่างสมบูรณ์
完全体か？
そうい
ถูกต้องแล้ว
うことだ。
試合には必ず出てやる。
ฉันจะเข้าร่วมการแข่งขันอย่างแน่นอน
それまではもう誰一人殺すんじゃねえぞ。
แต่กว่าจะถึงวันนั้น ห้ามฆ่าใครแม้แต่คนเดียวนะ
いいな。
เข้าใจนะ
いい試合になりそうだな。
มันน่าจะเป็นการแข่งขันที่ดีเลยล่ะ เอาล่ะครับผมสวัสดีครับคุณอยู่กับผม PYCSRJ ครับแล้วก็ Dragonball Z KAKAROT นะครับผม กลับมาพบกันที่หอคอยพระเจ้านะ มาแล้ววะ
あそこまで強くなっていっとかな。
ไม่คิดว่าจะแข่งได้ขนาดนั้น เออเอาเหอะ
ど、どうでしたか、
เป็นไงบ้างคุณ
悟空さん。
goku
正直、
พูดตามตรงไม่คิดเลยว่ามันจะสุดยอดขึ้นได้ขนาดนั้น
あそこまですごくなってっとは思わなかった。やってみなきゃわかんねえが、
ไม่ลองก็ไม่รู้หรอกแต่ถ้าปล่อยไว้แบบนี้
ま、
ฉันก็คงเอาชนะไม่ได้แน่นอน
このまんまじゃ、おら多分勝てねえだろうな。
そ、そんな。
ไม่จริง
もう一度精神と時の部屋を使うがいい。
ใช้ห้องแห่งกาลเวลาอีกครั้งสิ มันยังมีเวลา
時間はあるんだ。
いや、オラとご飯はもういい。
ไม่หรอกฉันกับโกฮังน่ะพอแล้ว
下界で修行する。
จะฝึกอยู่ในโลกภายนอกนี่แหละมีมันมีเวลาตั้งเก้าวัน
ここのかかんもありゃなんとかなるさ。
ก็ควรจะน่าพอทำอะไรได้บ้างเลยนะ
なぜだ。あの部屋は生涯でふつかかんしか入っていられないが、
ทำไมล่ะ ในห้องนั้นน่ะ อยู่ได้สอง เพียงสองวันอยู่ได้ตลอดชั่วชีวิต
お前たちならまだ丸一日は十分に入っていられるのに。
แต่ก็เป็นพวกเจ้าแล้วก็อยู่หนึ่งวันเต็มๆนี่นะ
あそこん中、
ข้างในนั่นน่ะ
何もしなくても相当体にきつい。
ถึงไม่ทำอะไรมันก็ทำให้ร่างกายทรมานพอสมควรเลย
十分に
ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอน่าจะดีกว่านะ
休めてやった方がいい。
やれやれ、
ให้มันได้อย่างนี้สิ
さすがのカカロットさんも部屋の過酷さにとうとう音を上げたか。
ต่อให้เป็นเจ้าคาคาล็อกก็เถอะสุดท้ายก็ส่งเสียงครวญครางยอมจำนนต่อความยากลำบากในห้องแห่งกาลเวลาแล้วเหรอ
かもな。
คงงั้นมั้ง
だが、
แต่ถึงฝืนไปมากกว่านี้ก็มีแต่จะทรมานไปเปล่าๆ
これ以上無理に鍛えても、辛えだけで修行じゃねえ。
มันไม่ใช่การฝึกวิชาหรอก
でも、おめえたちがまた、
ไม่ได้แปลว่าฉันจะคัดค้านให้นายเข้าไปในห้องหรอกนะแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่พวกฉันฝึก
あの部屋に入るのに文句を言ってるわけじゃねえ。まだ鍛える余地は残ってるみてえだし。
เป็นสิ่งที่พวกนายเนี่ยต้องฝึกอยู่ด้วยอีกต่างหากแล้วไอ้เหี้ยอ่านอ่านไม่ทันว่าไงนะ
なんだと？気に入らんな。
พูดจาไม่น่าฟังเอาซะเลย
今の言い方だと貴様の方が俺より実力が上だと言っているように聞こえる。
การพูดจาเมื่อกี้นี้ ฟังดูเหมือนแกกำลังพูดว่าพลังของแกมันเหนือกว่าฉันแล้วงั้นเหรอ
あ、
เออ
ずいぶん上だと思う。
คิดว่าเหนือกว่ามากเลยล่ะ
何？
อะไรนะ
じゃあみんな、
เอาละทุกคน
お互い頑張ろうな。
เรามาพยายามมันเถอะเจอกันใหม่ในศึกประลองฝีมือนะ
武道大会でまた会おう。行こう、ご飯。
ไปเถอะโกฮัง
はい。
เออครับ ไปแล้วจ้า
武道大会セルゲームまで
เหลืออีกเก้าวันจะถึงศึกประลองฝีมือเซลเกม
あとここのか。
โอเค ระดับ S ทั้งนั้นเลยนะครับ เออ ไปลุยต่อ คุย เกมนี้ก็คุยก็คุยกันเยอะไม่เหมือนกันนะเนี่ย อีกเก้าจะถึงเซลล์เกมแล้วนะครับ goku ฝึกฝึกวิชาเสร็จรู้สึกว่าเซลล์แข็งแกร่ง แต่ใช้ชีวิตทุกวันอย่างสงบสุข goku คิดอะไรอยู่
精神と時の部屋での修行を終えた悟空と悟飯は、
goku และโกฮังหลังจากที่เสร็จสิ้นการฝึกวิชาในห้องแห่งกาลเวลา ได้กลับมาที่บ้านเพื่อพักฟื้นร่างกายที่เหนื่อยล้า
疲労した体を休めるため自宅に戻った。
みっか休んでみっか特訓。
พักสามวันฝึกพิเศษสามวัน แล้วก็พักอีกสามวัน
そんでもってまたみっか休む。
ก็จะถึงศึกประลองฝีมือแล้ว
そして武道大会だ。ね、ねえお父さん、
คุณพ่อฮะ แบบนั้นมันไม่เป็นไรจริงๆเหรอฮะ
本当にそれでいいの？
จะเอาชนะเซลล์ได้เหรอครับ
セルに勝てるの？ま、
ธนาธนา
いいからいいから。
悟空さ、
goku
ちょっとうちさ戻ってきてけれ。
กลับเข้ามาที่บ้านหน่อยสิ
ん？
ฮะ จีจี้
父。
เราต้องกลับเข้าไปหาเมียด้วยนะครับ โอ้มีหัวทองว่ะปลดล็อกในเรื่องย่อยแล้ว ไปชวนจีจี้คุยกันเถอะ โอเคเข้าบ้านไป โอ้โห
やっぱ自分家が一番だな。
อย่างว่า บ้านบ้านตัวเองนี่มันสุดยอดจริงๆเลย มาดูหน่อยสิ
悟空さ、修行さ終わったんだろ？
อ่าโกคูเธอฝึกวิชาเสร็จแล้วใช่ไหม
だったらたまにはどっかにお出かけするべ。
ถ้างั้นนานๆทีก็ออกไปข้างนอกกันเถอะ
終わったわけじゃねえけんど、
ก็ใช่ว่าจะเสร็จหรอกนะแต่เอาเหอะ
ま、いっか。
なら決まりだな。
งั้นก็ตกลงนะ
せっかく悟空さが免許も取っただし、
goku อุตส่าห์ ได้ไปขับขี่มาแล้วน่ะ
夫に大きな車でも借りて家族さんにんで湖畔にでもドライブに行くだよ。
ก็ขอยืมรถคันใหญ่ของคุณพ่อไปขับเล่นหน่อย พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกที่ทะเลสาบกันเถอะ
そうすっか。
ก็ได้ มันต้องเตรียมฮะมันต้องเตรียมหาอะไรบ้างฮะ
なんか準備はいるか？
持ってくお弁当作りてえから
ฉันอยากจะทำข้าวกล่องไปน่ะ
肉と魚をいっぺい取ってきてほしいだ。
ช่วยหาเนื้อปลามาให้หน่อยสิ
肉と魚だな。
เนื้อ เนื้อกับปลาเหรอ
任しとけ。
วางใจได้เลยต้องการจำนวนเท่าไหร่ล่ะ
どんくらい必要なんだ？
そうだな、欲しいのは。
เออนั่นสิ อยากได้ เออ เนื้อ เนื้อ เนื้อสัตว์ป่า คุณภาพดี เนื้อกระต่ายบ่มในน้ำแข็ง เนื้อชูทชูโทโร่ของปลายักษ์
欲しいのはこれで全部だ。
ของที่อยากได้ก็เท่านี้แหละ ยังไงฝากด้วยนะ
よろしく頼むだよ。
ไอ้เฮียจะไปหาจากไหนให้เจอเนี่ย
父の弁当楽しみ
อยากอยากกินข้าวกล่องฝีมือจีจี้จัง มา
だな。よし、これで全部だな。父んとこへ戻るか。
เอา เอารวบรวมวัตถุดิบให้จีจี้กันเถอะ ใช่เหรอไอ้เหี้ย อย่าบอกนะว่ากูหา อย่าบอกนะว่ากูหามาครบแล้วอะ จริงเหรอเฮ้ย ที่ผมล่าล่ามาโง่ๆเนี่ย ครบแล้วเหรอ
材料集め頼むだぞ。
ฮะ ฝากรวบรวมวัตถุดิบด้วยนะ ส่งมอบของที่รวบรวมให้ เหรอวะ
父、
ฮะ จีจี้
弁当の材料
วัตถุดิบทำข้าวกล่องก็เท่านี้พอไหม
こんなとこでいいか？
もう持ってきてくれただか。
ว้าวเอามาให้แล้วเหรอ
さすが悟空さだ。
สมเป็น goku เลย
へへへへ。
ฮ่า
父の弁当楽しみだな。
อยากกินข้าวกล่องฝีมือจีจี้จัง อ่า จะทำอาหารอย่างสุดฝีมือให้เลย
<laughs> 腕によりをかけて料理するからちょっと待っててけろ。
รอหน่อยแล้วกัน จัดไป ต้องกินอาหารคลอสบ้างแล้วนะฮะ
よーし、お弁当も詰め終わっただ。
เอาละแพ็คข้าวกล่องเสร็จแล้ว
うひゃ
ว้าว กลิ่นหอมจังเลย
ー、いい匂いがすっぞ。
せっかくだし
อุตส่าห์ทำทั้งที
新しい料理に挑戦してみたべ。
เลยลองทำเมนูใหม่ๆน่ะ เมนูอาหารเพิ่มมาหลายอย่างเลยตั้งหน้าตั้งตารอกินได้เลยนะ
料理の幅も広がったから期待していいだ。
おお、
เอาละ
そりゃ早く食ってみてえな。
อยากลองกินเร็วๆจังเลยอ่ะ
<laughs> お弁当は目的地に着くまでお預けだべ。
ฮ่า ข้าวกล่องน่ะ ต้องรอจนกว่าจะถึงที่หมายนะ
そんなら早く出発して。
งั้นงั้นเรารีบออกเดินทางกันเลยดีกว่า
んだな。
นั่นสินะ
みんなで出かけるのは久しぶりだから楽しみだな。
ไม่ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวมานานแล้วมันช่างน่าสนุกจังเลย
父の弁当は楽しみだけど、
แต่กินข้าวกล่องฝีมือจิจี้ เร็วๆจังแต่ขับรถเนี่ยไม่ค่อยถนัดได้เท่าไหร่เลยนะ
この運転ちゅうの苦手なんだよな。みんなで筋斗雲に乗っていったら楽なのによ。
ถ้าเกิดนั่งแม่งสีทองไปแล้วก็มันก็จะไม่สะดวกกว่าเหรอ
筋斗雲で行ったらドライブになんねえべ。
นะครับ ถ้าไปด้วยเมฆสีทองมันก็ไม่ใช่การขับรถเล่นหรอกสิ
それに車の方がムードがあっていいべさ。
และนั่นและอีกอย่างนะการนั่งการนั่งรถไปมันได้บรรยากาศกว่าด้วย
そんなもんか？
งั้นเหรอ
そういうもんだ。
อ๋อก็ใช่น่ะสิ
<laughs> 悟空さ、
goku จำตอนนั่งเมฆสีทองกันสองคนได้ไหมวันแรกที่เราเจอกันได้น่ะ
初めて会った日に二人で筋斗雲に乗ったことを覚えてるだか。
เออ
もちろんだ。
เออก็แน่นะสิตอนที่มาหาคุณปู่ผู้เฒ่าเต่าเพื่อยืมพัดใบกล้วยใช่ไหมล่ะ
芭蕉船を借りに亀仙人のじいちゃんに会いに行った時のことだろ？
だんだ。
ใช่แล้ว
あの時、
ในตอนที่อยู่ด้านหลังโกคูน่ะฉันก็คิดว่าต้องเป็นเจ้าสาวของคนคนนี้เท่านั้นนะ
オラ悟空さんの後ろでこの人のお嫁さんになるしかないって思っただ。
え？
งั้นเหรอ
そうだったんか？
んだ。
ใช่พอมองย้อนไปก็เป็นความทรงจำที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
今になってみるといい思い出だべ。結婚を約束した日から
ตั้งแต่วันนั้น ที่สัญญาว่าจะแต่งงานจนถึงวันนี้ได้พบกันอีกครั้งในศึกชิงเจ้ายุทธภพ
天下一武道会で再会するまで、オラは悟空さんに会えるのをずっと楽しみにしてただ。
ฉันเฝ้ารอที่วันที่เจอ goku อยู่ตลอดเลยละ
お母さんお父さんと一緒にいられて
คุณแม่ดูท่าทางดีใจเลยนะที่ได้อยู่คุณพ่อนะครับ
嬉しそうだな。父さんが心臓病で倒れている間、
ช่วงที่คุณพ่อล้มป่วยด้วยโรคหัวใจคุณแม่ก็ดูจะเป็นห่วงมากเลยเนาะ
本当に心配そうだったもんな。そうだ、
ใช่แล้ว
せっかくだから
โอกาสที่ดี
しばらく
ที่จะอยู่ด้วยกันสองอ่าสองต่อสองสักพักดีกว่า
二人きりにしてあげよう。あの、
เออผมนึกว่าผมมีธุระนะครับ
僕ちょっと用事を思い出したから、
คุณพ่อคุณแม่ไปกันก่อนนะครับผม
二人は先に行ってて。僕もすぐ追いつくから。
เออเดี๋ยวผมจะรีบตามไปนะครับ
え？
เอ๊ะ
ちょっとごはんちゃん。
เดี๋ยวเดี๋ยวสิโกฮัง
大丈夫だよ。
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ
目的地は分かってるし、
ผมรู้สถานที่ที่จะไปอยู่แล้วและใช้วิชาเหินฟ้าก็น่าจะเร็วกว่ารถยนต์ด้วย
車より舞空術の方が早いから。しばらく
ขับรถได้กันสองคนสักพักเถอะครับ
二人でドライブしててよ。
そ、そうけ？
งงั้นเหรอ
それじゃあ悟空さん、
มาทาง goku ออกเดินทาง
二人でドライブに出発するだ。
ขับรถกันไปสองคนดีกว่า
わかった。
เข้าใจแล้ว
それじゃご飯、
งั้นเดี๋ยวเจอกันนะโกฮัง
後でな。
ไปจ้าปล่อยไปสองคนเอาละ
これからどうしようかな。
สามีไปจะจะทำยังไงดีนะ เวงควางแล้วโกฮังไอ้เฮียไม่ ฮะ
電話だ。
โทรศัพท์เหรอใครโทรมาน่ะ
誰からだろう。はい。
ครับ
もしもし。
โกฮังพูดครับ
ご飯ですけど。
あ、
อ้าวโกฮังคุงฉันบูมานะ
ごはんくん、私よ、ブルマ。
ซุนซุนคุงอยู่ไหม
あのさ、ソンくんいる？
え？
<laughs> เอ๊ะคุณพ่อเหรอครับเพิ่งออกไปข้างนอกกับคุณแม่เมื่อประเดี๋ยวนี้
お父さんですか？お父さんはたった今、
เมื่อเมื่อกี้เองครับผม
お母さんと出かけちゃいましたけど。
えー、もうタイミング悪いわね。
เอ๊ะ จังหวะไม่ดีเลย ทำไมอ่ะ
あの、
เออ มีอะไรเหรอครับ
どうかしたんですか？
うん。
อืม คือว่าตอนนี้ฉันกำลังซ่อมมนุษย์ดัดแปลงที่กูเดลิมพามาอยู่ที่บ้านอ่ะ
あのね、今うちでクリリン君が連れてきた人造人間を修理してんだけどさ、
เออ
頭に埋め込むチップに使う素材が足りないわけ。
แต่ขาดวัสดุที่ที่ว่าเป็นชิปฝังอยู่ในหัวนะสิ
で、調べてみたら
พอทดสอบดูเหมือนจะเป็นหินแร่ที่มีเฉพาะอยู่ใกล้ๆบ้านของโกฮังนะ
ごはんくんの家の近くでしか取れない鉱石を使ってるらしくてさ、
ใช้กูอีกแล้วอ่ะ
孫くんに取ってきてもらおうと思ってたんだけど。
กะให้ซุงคงนะไปเก็บมาให้หน่อยนะ
なんだ、そんなことですか。
เอ๊ะ มันคือเรื่องอะไรมันคือเรื่องอะไรกันเหรอครับ
だったら僕が届けますよ。
งั้นเดี๋ยวผมจะไปเอามาให้เลยกันนะครับตอนนี้ก็พอมีเวลา
今時間もあるし。
えー、
อยู่พอดีนะจริงเหรอ
本当？
โชคดีจังเลยอ่ะ
ラッキー、助かる。
ขอบคุณนะ
それじゃあさ、
งั้นก็ขอโทษทีนะ
悪いけど
งั้นก็ช่วยเก็บมาให้หน่อยแล้วกัน
今から言うやつを持ってきてくれる？
เออ
はい、わかりました。
ครับผม จะเอาไปให้อ่าเอาเอาไปให้ก็พอใช่ไหมครับ
それを持っていけばいいんですね。
それじゃ
งั้นฝากด้วยนะ
よろしくね。
โอเค มันได้เวลาของกูละ
暇だったし、ちょうどいいや。
ว่างอยู่พอดีเลย
よし。
อันนี้ละ เปลี่ยนฟอร์มเป็นซูเปอร์ไซย่าได้แล้ว ออกจากบ้านซุน goku โอเค รวบรวมวัตถุดิบให้บูมห้ากันดีกว่านะครับ ไป กูมาแล้ว โว้ โว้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 มาแล้วจ้า มา อ๋อ อันนี้เดี๋ยวผมขอไปขึ้นสูงๆก่อนนะฮะ เราก็จะใช้พลังจิตในการค้นหานั่นเอง ไหนวะ อ๋อไม่ใช่กูยังไม่เข้าเขตมาเลยนี่ว่ะ เฮ้ย โอ้โห แม่งอัญญาอัญอัญมณีแซด อยู่ไหนวะ เฮ้ย เจอแล้ว ดูตัวนั้นนั่นเอง ใช่ ใช่ไหมเนี่ยไอหอกหินบันทึกข้อมูล
ブルマさんが言ってたものってこれのことだよね。
ชัดเจน มันอ๋อ อ๋อ มันมีสามก้อนเหรอวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ขอบินขึ้นไปสูงๆหน่อยนะฮะ อันนี้บินก่อน มันอยู่ไหนวะ โอเค เจอก้อนหนึ่งแล้วครับผม ไป เออ โอเค เก็บ ได้ก้อนที่สองแล้ว
いや、あと一つだ。
บินขึ้นไป มันคงเหลือ มันคงเหลือก้อนนึงสินะ โอเค กูออน กูออกนอกพื้นที่ไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนเอา
お前の相手は僕だ。
ไอ้เพื่อน
ませんか。
เออ ไปกิน สาดเข้าไป เออ เออ ซัดให้ ลง โอ้ย เชี่ยแม่งมาดิ นี่ไงซัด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 ล่วงล่วงแล้ว มาดิ แม่งไอ้เชี่ยแม่งอยู่ใกล้ไม้ใกล้มือด้วยสวย เออเออเออ มา อยู่ใกล้ไม้ใกล้มือดิ
終わりだ。
เออเออ มา บล็อกบล็อกถอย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 
ませんか。
เอาไปกิน โอ้ยเชี่ยเอ้ย ถอยเข้าไป หลบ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  อืมทุบหัวไปทีนึง มา เออหลบหลบดิ ไม่โดนหรอกเออ ต่อยท้องไปทีนึงซัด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  ลำแสงถล่มมันเอ้ยล่วงไป
少しはお父さんに近づけたかな。
อ่าแค่นี้ก็พอจะเทียบชั้นกับคุณพ่อ ได้ไอ้ได้บ้างสินะ ก่อนเขานึกมาอยู่ไหนวะ ใช่มันก็หายากเหมือนกันเนี่ย บินดูเรื่อยๆนะฮะ ไหนวะอยู่ไหนวะ อ๋อทุกคน ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมเราเป็นหวัดนะ เจอแล้ว นั่นนั่นเองบินลงเลย นี่ไงฮะเจอแล้ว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  ว่ามันต้องใช่แน่ๆไม่ใช่เอ็งการ์ด ซุน goku หนุ่มน้อยผู้ใช้ชีวิตตามใจชอบเพียงลำพังในภูเขาที่ห่างไกลจากหมู่บ้านนะครับวันหนึ่ง goku จับปลายักษ์และกำลังเดินทางกลับบ้านก็ ถูกรถชนกระเด็นนะครับ goku ผู้แข็งแกร่งไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ goku ไม่เคยเห็นรถยนต์มาก่อนนะฮะ เลยเข้าใจผิดว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่จะมาแย่งปลาของเขาจึงขว้างรถยนต์กระเด็นไป บูมาสาวน้อยออกมาจากรถยนต์ที่คว่ำนะฮะ อยู่ได้โดยใช้ปืนตอบโต้ทันที การโคจรมาพบกันที่แย่สุดๆนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ กูเจอการ์ดกูคิดว่ากูไม่คิดว่ากูเจอไอ้ตัวหินนั่น บัดซบ ดูสิ ไหนวะ ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
僕でもなんとか勝てそうだな。
เฮ้ยไม่เอาเราขี้เกียจสู้นะฮะ มันอยู่บนเขานี่หรือเปล่าฮะ เฮ้ยอย่าตามมาเพื่อนไม่เอาขี้เกียจสู้ กูมาหาหาหินให้บูมาเฉยนั่งไงเจอแล้ว มาวะ อ๋อลงมาแล้วนะครับ เออ เอากูบินไปไหนนะ นี่ไง เอ้า ไอ้เชี่ยเดี๋ยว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 ทำไมทำไมทำไมฮะ แม่งอยู่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย เอ้า ไอ้หอกหัก โอ้โหนั่นเป็นการ์ดนะฮะ เอา ไอ้ห่ำเนี่ยมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย เห็นรูปเมื่อกี้ ตรงนั้นก็ ตรงนั้นน่าเป็นลาวก๊าซนะฮะ เอ้าไอ้ห่าเมื่อกี้กูยังเห็นอยู่เลย
僕でもなんとか勝てそうだな。
ถึงแม่มาเคลื่อนย้ายไอ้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 ไปไหนแล้วเนี่ย เวนเอ้ยเอ้า
お前の相手は
ขาชิบหายมะ เออกินทำแสงถล่มมันนี่ไงหาเข้าไป มาดิ หลบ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 ดิ นี่ไงทุบหัวให้ลงไปซ้ำแม่งเลยน่ารำคาญเอ้ย รำคาญโว้ย เอ้ยรำคาญลำแสงถล่มมันโอ้ยเฮียโดนยิงถล่ม ขาดขาดขาดพังพัง หลบหลบดิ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 โอ้โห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 แม่งเป็นแพรเลยไอ้เฮีย น่ารำคาญเลยเฮียเออพังไป ลำแสงถล่มมันเออยิงเข้าไป กลับมา มาดิครับ เอ้ยยิงนี่เตะเตะทุบทุบทุบเอา หลบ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 โอ้ยไม่โดน ไอ้เชี่ยแม่งเกรียนสัตว์นี่ไงตายเข้าไป เออหลบลำแสงถล่มมันนี่ไงพังไปซะ
帰ったら勉強しなきゃな。
เออกลับบ้าน ฮะกลับบ้านไปท่องหนังสือซะยังดีกว่า ไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้กูแม่งกดอะไรก็ไม่รู้ไปโดนถ้าแม่งหันหลังกลับ โคตรสวยอะ เดี๋ยวนึงเดี๋ยวผมบินขึ้นสูงๆก่อน มันจริงๆมันหาง่ายนะเฮ้ย ไม่น่าใช่ตรงนั้นหน้ามันมันน่าเป็นการ์ดอะ ไหนวะ
僕でもなんとか勝てそうだな。
เอ๊ะก็จริงๆมันก็น่าจะอยู่ไอ้แถวนี้นี่ ไม่สู้นะเราขี้เกียจสู้
お前の相手は
แม่งเอ้ยน่ารำคาญจริงๆเลย มานี่เอาไปกินลำแสงถล่มมัน เออ ไปกินอีกทีนึงโดนไหมน่ะนี่ ไม่โดนว่ะ เออมาดิ มาดิ เอ้ย เอ้ยลงไป เอ้ย ลงไปซ้ายไปทีนึง เอ้ยลำแสงถล่มมันนี่แน่พังไปเรื่องนึง แม่งเอ้ยโคตรน่ารำคาญเลยเฮีย กูแม่งไม่ได้ทำ quest เสร็จสักทีเลย เออพัง นี่ไงพังพังไปซะเออไป หลบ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 ดิหลบดิหลบดิ ลำแสงถล่มมันเออไม่ต้องยึดหลบหรอกล่วงไป นี่ไม่โดนหรอก มานี่ นี่ไงซัดให้ ไม่เอ้ยมาดิลำแสงถล่มมันนี่เอาไปกินโอเค กลับบ้านไปจะท่องหนังสือสินะ โอ้โหมึงท่องอะไรเยอะแยะเพื่อน <coughs> ไหนวะ ผมจำได้ว่ามันอยู่ตรงหุบเขานี่หว่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้ เก็บเก็บได้แค่สองก้อนเอง อันนั้นมันคืออะไรวะน่ะ มันเป็นการ์ดนะเฮ้ย นี่อ่ะมันแม่งต้องอยู่บนภูเขานี่แหละ โอ้ <coughs> โหมันกวนนอกเส้นทางแล้ว ไอ้ห่าเมื่อกี้กูแบบหันหลังไปแวบเดียวหายไปเลย เออเดี๋ยวไปทีหลังแล้วกันไว้ก่อน กูเครียดอยู่เนี่ย แค่หาไอ้หินสามก้อนมันจะไปหายากตรงไหนวะ ฮะ นั่นไงนะนะนะกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ไอ้ห่า นี่ไง โอ้โหทุกคนยังไงขอโทษที่ทำให้เสียเวลา นี่ไงนี่นี่นี่ตัวนี้ โอ้ โอ้พอ ไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่ได้มีอะไรเป็นใจไอ้กับผมเลย โอเคอะ โอ้ยโดนลมพัดเหรอ โอ้ โอ้ไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ยเอ้ยกูมันเหมือนเป็นคนโชคร้ายไงไม่รู้วะ ลงมาเร็ว เออไหนวะไอ้หินนั่นมันอยู่ไหนวะ โอ้โหกูแม่งเป็นคนโชคร้ายอ่ะ นี่ไงเจอหินแล้ว โอเค โอ้ กูเหนื่อย กูเซ็งเลยกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้เนี่ยไปหมู่ทางตะวันตกนะ
あとはこれをカプセルコーポレーションまで届けないと。
โอเคไปหาคุณบูมาดีกว่านะครับ โอเคไป ปึ๊บนะเราจะได้เอาหินให้บูมาจัดการนะครับผม เสียเวลาเวลาไปนานพอสมควรเลยนะครับ บูมาเอาหินมาให้แล้ว มา ไป ไปที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นนะฮะ โอเค แคปซูลคอร์ปอเรชั่นอยู่นี่นี่เองไป มาแล้วจ้า สวัสดีบูมา เอาหินมาให้แล้ว
ブルマさん、
คุณบูมาขอโทษที่ทำให้รอนะครับอันนี้ใช่ไหมฮะ
お待たせしました。これでいいんですよね。
อ่า
うん、それそれ。
อืมใช่ใช่ทำได้ดีมากเลย
上出来よ、ありがとう。
ยังไงขอบคุณนะ ที่เหลือแค่ทำเป็นชิปแล้วแหละ
あとはこれを使ってチップを作れば。って、
ฮะเดี๋ยวก่อน
ちょっと、
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
その姿は何よ。
นี่ใช่โกฮังคุงจริงๆเหรอ
本当にごはんくんなの？
เออกูเองอะ
はい。
ครับคือว่ามีสาเหตุที่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ
あのー、この姿には事情があって。
事情って
เหตุเหตุเหรอ
何があったらそんな。
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะนะถึงถึงถึงเป็นแบบนั้นน่ะ
はあ、冷静に考えたら
ถ้าลองคิดดูดีๆแล้วชาวไซยะอย่างพวกเธอนี่
あんたたちサイヤ人は元から無茶苦茶だし、
ก็มั่วซั่วแต่แรกอยู่แล้วนะ
そんなこともあるわよね。
มันเลยมีเรื่องแบบนี้ขึ้นไงล่ะ
いちいち突っ込んでたら
ถ้าเกิดต้องคอยซอกแซกถามทีละอย่างแล้วก็ตัวเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
こっちの身が持たないわ。
สมกับที่อาศัยอยู่คนเบ
さすがvegeta さんと一緒に住んでるだけあって、
สม เอ้ช่างเป็นคนใจเย็นแบบนี้นี่เองคุณบูมา
こういうことにです。
とにかく
ยังไงก็ขอบคุณนะที่หาวัสดุมาให้น่ะ
素材を持ってきてくれてありがとう。
は、
ครับขอโทษที่ทำให้ตกใจนะครับ
はい。逆に、驚か
でさあ、ごはんくん。
อ่าโกฮังอุตส่าห์มาทั้งที
どうせなら人造人間が治るとこ見ていかない？大丈夫だとは思うんだけど、
จะดูฉันซ่อมมนุษย์ดัดแปลงหน่อยไหมล่ะ คิดว่าคงไม่ไม่ไม่มีปัญหาหรอกนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดอยู่เป็นเพื่อนก็น่าจะช่วยฉันได้มากเลยล่ะ
やっぱり何が起こるかわからないしさ。いてくれるとすっごく助かるんだけど。
あ、
อ่ะ
そうですね。
น่าสินะครับ
わかりました。
เข้าใจแล้วครับผม เข้าไปช่วยบูมาดูนะฮะซ่อมหมายเลขหมายเลขสิบหกนั่นเอง มาดูสิ
これが
โอ้
人造人間。
นี่เหรอมนุษย์ดัดแปลงน่ะ
お父さんを殺すために作られた存在か。
สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่าคุณพ่อเหรอ
いやー、できたできた。
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
うまくいったんですね。
อ๋อสำเร็จแล้วสินะครับ
うん、
อืม
ここまではね。
จนถึงขั้นตอนนี้น่ะ
ごはんくんが持ってきた鉱石が
แร่ที่โกฮังหามาเนี่ยก็เอาไปทำเอามาใช้ได้พอดีเลย
うまく適応したわ。小さいけど、
ชิปขนาดเล็กแต่ว่าชิปนี้น่ะเรียกได้ว่าเป็นชีวิตของสำหรับมนุษย์ดัดแปลงเลยนะ
このチップこそが人造人間にとっての命ってところね。さーて、
ที่เหลือก็ใส่เข้าไปในหัวก็น่าจะสมบูรณ์แล้วล่ะ
あとはこれを頭に入れればバッチリなはず。
จัดไป
さて、
เอาละ
どうかしら。
มันจะเป็นยังไงบ้างล่ะน่ะ ฮะ อืม
俺
ฉันฉันเป็น
は。
よし、
อ่าดีละ
動けたわね。
ขยับได้แล้วสินะ
あんた、名前は言える？
พูดชื่อตัวเองได้ไหม
名は
ชื่อหมายเลขสิบหก
じゅうろく号。
มนุษย์ดัดแปลงหมายเลขสิบหกน่ะ
人造人間じゅうろく号だ。そうか。
จริงสิ กูลิลินช่วยพาเธอมาซ่อม
俺はクリリンに連れてきてもらった。
ว่าไง
修理してもらうために。
เอออ่าโอเคโอเคโอเค
オッケー。
อ่า
記憶回路も順調に動作してるみ。
ทำงานได้โอเค
成功じゃな。
สำเร็จสินะ
やった
โอเค
ー、やりましたね。
ทำเสร็จเรียบร้อยสำเร็จแล้วฮะ
お前たちが俺を直してくれたのか。
พวกนาย ช่วยซ่อมช่วยซ่อมฉันงั้นเหรอ
ありがとう、レイ。
ขอบคุณนะ
なに、別に構わんよ。
อะไรเล่า ไม่เป็นไรเลย
それに、そこのごはんくんも手伝ってくれねば修理は完了せんかった。
แล้วก็โกฮังถ้าเกิดยืนอยู่ตรงนั้นก็ไม่ได้ช่วยนะ ก็ซ่อมก็ซ่อมไม่เสร็จหรอก
ご飯。
โกฮัง
こ、
อ่ะสวัสดีครับ
こんにちは。
孫悟飯。
ซุนโกฮัง
俺の記憶データにある存在だ。
ที่อยู่ในข้อมูลความจำของฉัน ลูกชายของซุน goku สินะ
孫悟空の息子だな。
ちょ、
อ่ะ
ちょっと、
เดี๋ยวสิ
孫くんの息子だからって暴れないでよ。
พอรู้ว่าลูกชายของซุน goku ขึ้นมา แล้วอย่าอาละวาดนะ
そんなことはしない。
ไม่ทำอย่างนั้นหรอกเป้าหมายของฉันคือซุน
俺の目的は孫悟空だけだ。
goku เท่านั้น ลูกชายไม่เกี่ยว
あ、そう。
息子。
อ๋อเหรอ
そういうのはあっさりしてんのね。
เข้าใจหรือเข้าใจง่ายดีจังเลยนี่
うん。
อืม
じっと見つめて、
เจ๋งเป้งเลย
なんだろう。
ทำไมเนี่ย
博士。
ด็อกเตอร์
なんだね。
อะอะไรงั้นเหรอ
この体、
ฉันอยากทดลองเคลื่อนไหวเพื่อ
どこまで治っているか動いて確かめたい。
ทดสอบว่าร่างกายเนี่ยมันดีขึ้นแค่ไหนแล้วขอไปที่ป่าใกล้ๆนี้ได้หรือเปล่า
近くの森に行ってもいいか。
うん、
อ๋ออืมก็ได้
うん。まあ、構わんが。
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
孫悟飯、
ซุนโกฮัง
お前も来てくれるか。
นายเองก็มาด้วยได้ไหม
もしもの時に備えてな。
นะเตรียมเผื่อยามจำเป็นน่ะ
え、
อ่ะ
は、
อ๋อเหรอ
はあ。
โอเค
悪いけど言ってくれる？
โทษทีช่วยช่วยไปให้หน่อยนะ
まだ動き出したばっかりだし、
เขาเพิ่งเคลื่อน เขาเพิ่งเคลื่อนไหวได้ด้วยคิดว่าน่าจะไม่อาละวาดหรอกนะ
一応暴走するようなことはないと思うんだけど。
わ、
อ่ะเขาเข้าใจแล้วครับ
わかりました。
ไปแล้วจ้า
俺は先に行く。
ฉันไปก่อนนะ
森で会おう。
ไว้เจอกันในป่าล่ะ
ごはんくん、よろしく頼むわね。
โกฮังจัง โกฮังคุงยังไงฝากด้วยนะครับผม ไปแล้ว เอาละครับผมส่งมอบหินไปเรียบร้อยจงไปที่เมืองหลวงทางตะวันออกนะครับ เอาละครับผมสำหรับ Dragonball Z Kakarot part นี้ก็ต้องไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไปช่วยหมายเลขสิบหกกันเนาะ งั้นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ กันด้วยนะครับ part ที่แล้วสี่สิบนาทีเกือบห้าสิบนาทีนะ part นี้ขอสั้นๆหน่อยแล้วกันนะครับผมวันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับอ่าสวัสดีครับผมไปแล้วสวัสดีครับ